คอหวยแห่ขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทอง700ปี หวังรับโชคต่อเนื่อง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนนะคะ ไปกันเลยนะคะไปที่วัดโพธิ์ทองหมู่ที่5ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ชาวบ้านเข้าไปขอโชคขอลาภ ที่ต้นตะเคียนนะคะ โดยต้นตะเคียนต้นนี้นะคะมีความยาวประมาณ13เมตรนะคะกว้างประมาณ 1.2 เมตรนะคะ ที่ถูกพบในคลองน้ำบ้านด่านกรวดด่านใหญ่นะคะโดยเป็นพื้นที่ของชาวบ้านและได้เคลื่อนย้ายมาไว้ที่วัดดังกล่าวหลายเดือนแล้วนะคะ ล่าสุดก็ได้ทำปูนฐานรองที่มั่นคงให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะโดยต้นตะเคียนดังกล่าว มีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่หลายองค์ว่าอย่างนั้นนะคะ ที่ชื่อว่าเป็นแม่ย่าทองคำแม่ย่าสไบทองแม่ย่าฟ้าทิพย์เกสร แม่รัตณาพร และพ่อปู่ศรีนิลนะคะโดยมีอายุกว่า700ปีเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะชาวบ้านได้สร้างศาลให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทั้งหมดด้วยนะคะ นี่เลยนะคะชาวบ้านทราบข่าวก็มาขอเลขเด็ดกันไม่ขาดสายเลยนะคะมาขัดถูๆมาถูแล้วเลขมันก็โผล่ขึ้นมาประมาณนั้นนะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะชาวบ้านเขามีร่างทรงมาประกอบพิธีนะคะซึ่งเกิดอาการแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างเข้าสิงนะคะพร้อมยกมือยกไม้แสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวเลขต่างๆนะคะ ชาวบ้านฮือฮาเลยนะคะ แน่นอนนะคะเขาก็ดูที่มือที่ไม้นะคะที่ชูขึ้นมาชาวบ้านบางคนบอกว่าน่าจะเป็นเลข3เลข4เลข7นะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังจับคำพูดของร่างทรงอีกนะคะซึ่งเขาพูดออกมาว่าเลขไม่ออกหาม ก็ออกเบิ้ลพูดอย่างนี้นะคะนี่เลยนะเลขไม่ออกหามก็ออกเบิ้ลนะคะ ทำให้ชาวบ้านที่ไปร่วมทำพิธีก็ฮือฮาไม่น้อยเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ร่างทรงนะคะก็ได้เขียนตัวเลขลงบนกระดาษให้คอหวยเอาไปเสี่ยงโชคอีกต่างหากนะคะ โดยมีเลขที่ร่างทรงเขียนก็มี432 55 56 32 33นะคะ ส่วนเลขแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเขาไปขัดขัดถูถูไปถูไปส่องนี่นะคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเห็นเป็นเลข505กับ50นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นบรรยากาศการขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านเฮงกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ